สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านนะคะ อยู่กับช่องเสี่ยโบ๊ทเศรษฐีเจริญทรัพย์นะคะ สวัสดีช่วงบ่ายค่ะทุกคน มื้อนี้เฮากะมาถมสาคือเก้าจ้ะ นู่น ถมสระยังไม่ครึ่งเลยนะคะ ถ้ามีงานนอก ก็ไปงานนอกก่อนค่ะ อันนี้ งานสำรองเรา <laughs> ห้องทองค่ะ อันนี้คืองานห้องทองเฮา อันค่ะถ้าเกิดว่าแน่หนามีงานนะคะ เฮาก็ออกไปเฮ็ดค่ะเฮ็ดเราแล้วเฮาก็กลับมาประจำงานเก่าเฮานะคะ งานไทยพี่น้องเฮ็ดย่ำได้ก็ได้ค่ะ <laughs> เสี่ยโบ๊ทว่าว่า ตอนนี้เราก็อยู่ที่โคกนกสาลิกาเหมือนเดิมนะคะ อยู่บนภูเหมือนเดิม บ่พันได้กลับบ้านค่ะบ่พันได้เคืองอยู่ ถ้าเสร็จจากงานแถวนี้ก็จะไปขุดคลองอ่า ที่บ้านโคกต่อนะคะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งจานออดค่ะ จานออดกำลังอ่าขุดคลอง ยานดินบ่พอก็เลยมาขุดคลองค่ะ ขุดคลอง อ่าต้นปาล์มนะคะ ไปกันค่ะ เราสิย่างไปเบิ่งป๊าดบรรยากาศพี่น้อง บรรยากาศยามมื้อแลงเฮา น้ำออกเยอะมาก แป๊บเดียวสิเต็มสระแล้วนะคะ น้ำนี่ใสดีตะนายค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวพาไปดู โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอ้า มีหอเด็กน้อยเล่นน้ำสบอบัดนี้นี่ คือมีเสียผาหอยต้นเตี้ยนไว้อยู่ต้นปาล์ม ไม่ใช่เด็กน้อยมาเล่นน้ำบ่ เพิ่งว่างถ่ายค่ะ มัวละเฮ็ดเอ่อน้ำพริกกากหมูอยู่เบิดมือค่ะ ไปซื้อหนังหมูมา อ่าเฮ็ดน้ำพริกกากหมูไว้ให้ทีมงานค่ะ เป็นกับแก้มยามมื้อแลง ทำได้หนึ่งกระปุกใหญ่เลยนะคะ เมย พักกันหายังลูก หาอีหยัง ระวังเด้อ คือได้ถอดเสื้อ หืม ระวังเพิ่นมาจับเด้อ เจ้าของที่เพิ่นสิมาจับเด้อนี่เด็กน้อยมาเล่นน่ะ ไปค่ะ ไปดู จานออดกัน มือแรกนี่จานออดกับซิเมียบ้านแล้ว ลาสองวันนะคะ ก็จะให้เสี่ยโบ๊ทขับ แทนนะคะ เงือ ไปไปไป สิ้นเดือนนี้เขาจะได้เมื่อบ้านบ่ <laughs> หมุนป้าปามค่ะพี่น้อง พี่ซันนี่มุ่นป่าปาม มามาถอยมา โอ้ โอ้ บ่มีประโยชน์ มันเป็นหยังคือแตกละหัน คิวมันเป็นหยัง คิวเป็นหยังคิว นี่นี่คิวนี่ ขอจับมือเอาไว้ ตัดไปเลย ลุยกันยาวๆวันนี้เราจะทำโอทีหรือไม่ คงไม่ได้ทำนะคะเนื่องจากจันออด น่าจะกลับตะเวน ไปกันค่ะไปดูหน้างานกันต่อนะคะ โอ้ย ขี้บ่าข้างนอก ถึงบินที่เท่าไหร่แล้ว อันนี้ อ๋อเย็บกันแล้ว เล่มที่ เท่าไหร่ปะ สี่บ่ เล่มที่สี่ ลุยกันยาวๆค่ะพี่น้อง ไม่รู้ว่าเสี่ยโบ๊ทคุยกับใครจะเป็นพี่ตะหกล้อซิ่งหรือเปล่าอันนี้แน่นอนว่ากันอยู่บดมือค่ะพี่น้อง พี่ตะหกล้อซิ่งนี่ กับเสี่ยโบ๊ทนี่บ่มีอิหยังก็โทรหาตะกันอยู่หันละค่ะปานผู้สาวผู้เบา ทางเที่ยก็โทรมาฮัลโหลเฮ็ดหยังอยู่ ก็บอกกันไปเออเออซ้ำนี่ละเด้อว่าซั่นว่าเอาโทรมาหยังซ้ำนี่ก็โทรมาซะดอก <laughs> คิดฮอดกันค่ะอีกจังหน่อยเพิ่นก็สิมาแล้วล่ะเอา สิมาเล่นน้ำแล้วก็ เอาถังน้ำมันมาให้ค่ะสั่งถังน้ำมันอ่ากับ เสี่ยอันนะคะ พี่ตะเราบอกให้ไปหาถังน้ำมันมาให้พอดีเสี่ยตะเลยไปเจอกับอ่า ไปน้ำหาไปพ้อกับอ่า อูเสี่ยอันนะคะ ได้มาสองถัง ถังสองร้อยลิตรสองถังนะคะ พอดีเลย ว้าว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  ดูกันก่อนเด้อ เอ้ยขี้ตม ขี้ตมเล่น มีปลาไหลบ่นอ มีปลาบ่พ่อตา มีปลาบ่จ้า บ่เห็นบ่ โอ้ บอกกับไผ คุยกับเสียตะนะคะ โอ้ เอาละเอาละโอ้ เมนูเย็นนี้เมนูทีมงานก็ จะเป็นแจ่วฮ้อนนะคะเฮ็ดแจ่วฮ้อนให้ทีมงานงานกินมื้อแลง บ่มีหยังขายมีแต่แนวกินแนวอยากแต่ละมื้อหน้าที่ <laughs> บ่อ้วนได้จังได๋คิดแต่แนวกิน หาแต่แนวซื้อค่ะ อยู่ดีกินแซ่บแต่ได้ จะเสร็จง่ายไหมคะเนี่ย อีกประมาณกี่วัน ลูกนี้แม่นบ่นี่ ลูกนี้ใช่ไหมหรือไม่ใช่ บรรยากาศดีค่ะ บ่ฮ้อน บ่ฮ้อนบ่หนาวอากาศพอดีค่ะโอ้ยเด็กน้อยเล่นน้ำมันเลิกบ่ล่ะตา
ว่าบอกว่าเลิกนี้ล่ะ
โอ้อันตรายเลยค่ะนี่
ตกเก็บ
บอกลาอย่าเล่นน้ำ ลุกแล้วเนี่ย อยากลูกชิ้นบ่ อยากบ่ลูกชิ้นน่ะ พูน ลวดลูกชิ้นอยากลูกชิ้นบ่ อ๋อก็มีค่าแรงอยู่ก็บ่ซื้อกินเอาวะ กินจนอ้วนพี่ รถคันนี้ควันควัน แก้ไขอย่างไรกับบ่หายค่ะพี่น้องมันเป็นน้ำเอียง ควันขายเอ่อควันขาวปั่นขายปิ้งไก่ ค่ะก็ ค่ะก็ขายปิ้งไก่อีกค่ะ เออฉีกเอา ไม่มีใครฉีกบิลให้นะคะทีมงานต้องจอดฉีกเอง ขีดเอาบ่ได้ค่ะ บ่อยากให้ขีดเพราะมันสิมีผู้หลงผู้บ่หลง ขีดเอาไม่ได้ต้องฉีกเอง ถ้าเกิดเจ้าของที่ไม่ว่างฉีกนะคะ จอดฉีกเอง อ่ะโอเคค่ะไว้เจอกันในคลิปหน้านะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะทุกคนสวัสดีค่ะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ